ย้ายร้านค่ะ ฝนตกดูหลาย แปนเอิดเติดฝนตกดูหลายย้ายค่ะย้ายเข้ามาอยู่ข้างในเนาะ ย้ายเข้ามาอยู่ด้านในจ้า มันจังแบบว่า ลมฝนจังบ่นี่บ่พอข้าวกับฝนตกฝนตกอยู่เบิดเดือนเดือนนี่ ตกตลอด จนมองย่างจนจืดมันก็เลยได้ย้ายร้านมาอยู่นี่ค่ะ ย้ายเข้ามาพอดีสิได้เบิ่งของในร้านเจ้าของนำ ทำความสะอาดเช็ดถูอย่างเรียบร้อย จะได้มีเวลาอยู่กับร้านตัวเองนะจ๊ะขายของซ้ำไปนำ ขายน้ำมันน้ำปั่นไปนำค่ะ นมหมีปั่น30นอกนั้น20 บาทเนาะค่ะ สมูทตี้ยังมีเบิดปีโป้ นมหมีปั่นน้ำโคกน้ำยังมีครบค่ะครบเซตครบเซต จัดร้านใหม่ใจไรกว่าเดิมนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ก็เดี๋ยวของ มาส่วนหนึ่งถ้าเราไปเอาอีก จัดร้านเรียบร้อย ครีมเฮาก็มีเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากได้อิหยังแน่ อันนี้กันแดดทาโตสบู่ยาสีฟัน สบู่หกหน้าหกโตก็ได้ ชามะรุม เซรั่มเร่งผมยาว สครับขัดผิว ยาสระหัวเร่งผมยาวครีมขมิ้นสดทายามแลงกันแดด แพ็กเกจใหม่ค่ะ ใส่มื้อเช้านี้เปิดเอากระปุกใหม่เรียบร้อย เนื้อครีมกันเดียวกันเป๊ะๆอันนี้เซรั่มทายามแลงค่ะ กับแมส กับดีท็อกนะคะ ใครอยากได้อิหยังก็สนใจสั่งได้ค่ะ มีพร้อมส่งนะคะ อยู่ร้านคนเดียวค่ะ แม่เพิ่นไป ยังก็ไปงานส่งสการเข้าเจ้า ว่าซ่านเฮาก็เฝ้าร้านของเฮาวนไปเนาะ ขายของวนไปจ้า นี่ค่ะ ลูกค้าก็สิแล่นกายไปหลายคนแล้วเพราะว่าบ่ได้ติดป้ายเนาะเขาก็สิว่าเซาขายแล้วบ่ขี่มายังบ่แม่น เฮาย้ายร้านมาอยู่ตรงพี้ค่ะ จัดร้านใหม่เรียบร้อย ไปทดสอบ ร้านโซนแถวใหม่เฮา มีไฟด้วยนะ เลิศแล้วยามวันแลง คันบ่ฝนตกก็บ่ได้ย้ายดอกมันจื้นค่ะคะแนนไปเข้าไปเรื่องไฟเป็นฝนหนึ่ง สาเหตุที่ต้องย้ายเนาะ พวกนี้มันจื้นมันแฉะไปเบิด ขี้ไคลมันนั่นแฉะจื้นฝนตกคัก เดี๋ยวก็สิว่าสิมีโปรแกรมให้ย้ายไม้หินอ่อนไปไว้พู้นเนาะ เวลาให้ลูกค้านั่ง พอดีเราสิได้เปิดเดิกๆ จักหน่อย ปิดเดิก ก็เอาต้นไม้ไปนำ ต้นไม้ของเราเริ่มเขียวชอุ่มแล้วนะจ๊ะ มันถืกสะอันนี้มันก็สินี่เนาะ เริ่มเขียวแล้ว มันจื้นโพด ก็เลยย้ายค่ะ มันจื้น อันนี้เราก็เปลี่ยนสถานที่หม่องเฝ้าร้านก็มาอยู่หน้าร้านแทน เพราะว่าปกติก็สิไปอยู่พู้นล่ะค่ะ ทีนี้เราย้ายร้านเข้ามาข้างใน เราก็สิอยู่ในฮ่มนี่เนาะ มื้อนี้สีแหล่ๆ มาฝนตกเลย ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวมันก็แดด เดี๋ยวมันก็ตกอีก ตกอยู่เบิดเดือน จนพื้นแฉะพื้นจื้น จนบ่เป็นตานั่ง เดี๋ยวให้มันเบิดฤดูกาล ตอนเที่ยงกินข้าวกับหยังน้อนี่เนาะ ข้าวเช้าก็กินโปรตีนค่ะ ข้าวเที่ยงนี่บ่รู้ว่าสิกินหยัง ทันได้คิดหม่องกินได้อยู่ กินอะไรดีนะ ผู้ใดอยากได้สินค้าตัวใดก็สั่งมาได้เนาะ มีพร้อมส่งนะคะ มีพร้อมส่งค่ะ อยากได้ตัวใดก็สั่งมาได้ บริการส่งฟรีค่ะ ตอนนี้น้ำหนักบ่ค่ะ น้ำหนักเหลืออยู่ 50 บ่แม่น 51 ได้ 50 ลดไปแล้ว 7 โลค่ะ ตั้งเป้าว่า 47 ก็พอ แต่ว่ารู้สึกว่าหัน 47 มันสิจ่อยโพดเนาะ ก็หลักสี่ ขอแค่ให้มันอยู่หลักสี่ก็พอ 50 แล้วเดี๋ยวก็ลดลงไปเรื่อยๆ ก็พอใจอยู่ ก็พอใจเจ้าของ แต่ว่าหน้านี่ให้มันเรียวกว่านี้ เฮาสิบ่ทำการฉีดหยังเนาะ เฮาสิธรรมชาติเฮา มันจั่งได้อยู่ได้โดน มันจั่งอยู่ได้โดนเนาะค่ะ เงียบๆ จักหน่อย เดี๋ยวก็สิได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กเนาะ ว่าเฮาย้ายร้าน เมื่อวานลูกค้าแล่นกายไปหลายคนอยู่ บ่ได้ติดป้ายไว้เนาะ ก็เสียลูกค้าจักหน่อย ย้ายก็ย้ายปุ๊บปั๊บโลดเนาะ ย้ายแบบบ่บอกลูกค้าเลย แต่เมื่อวานก็ได้ขายอยู่ เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาเจ้าก็เหลียวมา เหลียวเข้ามาข้างใน สิเปิดไฟแป๊บๆๆๆ รอ ใครสนใจสินค้าตัวใดก็สั่งได้เนาะค่ะ มื้อนี้วันพุธเนาะ ก็สิมีตลาดแลงอยู่ เมนูมื้อนี้ก็สิเฮ็ดหมกเห็ดใส่ไข่ เฮ็ดแกงไก่ใส่บักฟักล่ะเมนู อันนี้จักสิหาหยังมาขายจั่งสิขายดี เพราะว่าเศรษฐกิจจั่งซี้เนาะ ผู้นั้นผู้นี้ก็หาเงินยาก จักสิให้เขาเจ้าหาเงินมาแต่ไส แต่ขนาดตัวเฮาหาอยู่คู่มื้อคู่มื้อยังยากอยู่ เดี๋ยวไปหาเมนูกินข้าวก่อนค่ะ เริ่มหิวข้าวแล้ว คิดเมนูอยู่ กินแบบคลีนคลีน สลัดดีบ่ สลัดมื้อนั้นจานบักใหญ่ เอาซ้ำบ่อยากเลย กินเบิดเด้นั่น ตาหน่าย ตาหน่าย เฮ็ดสุกี้กินบ่ค่ะทุกคน มันก็มีแต่ปลาหมึกเนาะ มันบ่มีอันอื่น เออ หมูก็มีอยู่ แต่มันก็เป็นสามชั้นไง วินโดว์มาเล่นนำอยู่บ่วะ คิดเมนูบ่ออกว่าสิกินหยังดี สงสัยสิได้กินปลาเผาแหละ กินปลาเยอะๆ จะได้ฉลาด เออ กินปลาเยอะๆ จะได้ฉลาด กินปลาเผาเนาะ กินคนเดียวยั่วๆ เพราะว่าบ่มีไผกินนำ เดี๋ยวนาน้อยขออนุญาตไปกินข้าวก่อนค่ะ เดี๋ยวจั่งสิคิดเมนูว่าสิเฮ็ดหยังดี มื้อนี้เฮาก็มาแจ้งทุกคนว่าน้าน้อยย้ายร้านเนาะ มื้อนี้ย้ายร้านเข้ามาข้างในแล้ว แต่ว่าบ่ได้ติดป้าย บ่ได้เขียนป้ายว่าย้ายร้าน แต่ว่าคนก็คิดว่าเซาขาย คือแจ้งเนาะ บางลูกค้าบางคนเขาเจ้าก็ติดตามในช่องยูทูบเนาะ ก็สิได้บอกว่าบ่ได้เซาขาย ก็ขายคือเก่า แค่ย้ายร้านเข้ามาข้างใน เพราะฝนมันตก มันจื้น มันแฉะ มันอยู่ยากเนาะ จักเฮาสิพลาดยามใด เมินหัวซักหัวขวมยามใดเนาะ มันเป็นพื้นสีอันนั้น นอกจากเฮาลาดปูนนี่เบิด มันจะเป็นตาอยู่เป็นตาเหยียบ แต่อันขายตอนนี้บ่ได้ เดี๋ยวก็ตกมาอีก เห็นบ่ สีแหล่ๆ น่ะ อยู่ในนี้มันก็สบาย มันก็บ่ได้เมื่อยยกหน้ายกหลังเนาะ ฮอดเวลาเฮาก็สูดลง แล้วเฮาก็มีเวลาขายดึกขึ้นจักหน่อย หันบ่มีเรียนเด้นี่ค่ะ ก็เฮาก็ได้ขายดึกเนาะ เพราะว่าเฮาแค่สูดลงซื่อๆ เฮาบ่ได้มาเก็บกวาดอิหยังมากมายค่ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะ แค่บอกว่าย้ายร้านเข้ามาข้างในเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย